อ่าต่อไปสีชมพู
สีชมพู
ชมพูชมพูยาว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 
อ่ะคำถามค่ะ
อ่า คำถามมีอยู่ว่า
ถามว่า
ถามไปถามมาเลยรู้ว่าเป็นญาติกัน
เก่งไงเก่งเดอะสตาร์
เก่งเดอะสตา
อ่าเก่งเดอะ
ร์
เอ๊ะ
สตาร์ เอ้ ยเป็นเป็นไงเป็นเป็นไงมาไงถึงเป็นญาติกันครับ
เป๊ะเป๊ะ
เออ
ไม่ต้องบอกคือเรา
คิดยังไงถึงไปร่วมญาติกันครับ
เออ
คือถ้าเราเลือกได้เราก็ไม่เลือกไงแต่มันคือเราเลือกไม่ได้ไง
เฮ้ยจริงๆผมเพิ่งรู้นะว่าเป็นญาติกับเก่งเดอะสตาร์
เดี๋ยว
ใช่ค่ะเป็นญาติแท้ๆเลยค่ะสนิทแบบ
เหรอฮะ
แบบ sibling แบบใกล้มากอะค่ะคือพ่อแม่เป็นพี่น้องกัน
ครับ
เป็นญาติสนิทกันเลยคือเราก็เป็นญาติก่อนที่เราจะทำงานนี่แหละ
อืม
เอ
ก็เป็นกันมาตั้งนานตั้งแต่เด็กแล้วเลย
อ ไม่ใช่แบบว่าแบบเข้าวงการแล้วเพิ่งจะมาจับเจอ
อ๋อเพิ่งมา
ไม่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 
ญาติไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเพิ่งเพิ่งนึกว่าเพิ่งเข้ามาเพิ่งเจอกันไม่ใช่
ไม่ได้เพิ่งเป็นญาติค่ะเป็นญาติกันตั้งนานแล้วใช่ค่ะคือตอนเด็กๆอ่ะเราก็เราก็เล่นอยู่ด้วยกันอะไรอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะก็ไม่ก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาทำงานด้วยกันเหมือนกันใช่เพราะว่าอย่างตัวเอ้กเองเนี่ยเอ้กก็ชอบการแสดงอยู่แล้วใช่ไหมคะเอ้กก็มีเวทีที่ไหนก็โดดขึ้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบอย่างเก่งอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ เออ ครับ เออครับ เออเออยังไงอ่ะ
เออยังไงเผา
โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เผาเลยเผาเลย
อยากรู้ตอนเด็กๆมันเป็นยังไง
เออเผาเผา
เห็นตอนนี้คือแบบสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบผิวขาวแบบผมยาวอย่างเงี้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ อืมอืมอืม อ่าอ่า อ่าฮะ ตอนเด็กๆเป็นไง
รู้ไหมว่าตอนเด็กๆอ่ะเก่งเดอะสตาร์นี่เนิร์ดมาก
เป็นไง จริงเหรอ
ใส่แว่นแบบหนาเท่านี้
เออเออ
ใช่ใส่แว่นหนาใช่ค่ะ
เก่งเป็นเด็กเรียนเหรอเป็นเด็กเด็กเรียนใช่ไหม
ใช่ใส่แว่นหนาๆแล้วก็ผอมๆอ่ะ
เหรอแล้ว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 ตอนเด็กๆนี่มีวีรกรรมอะไรแบบที่เคยทำกันไว้บ้างฮะ
คือถ้าตอนที่ไปรวมญาติเนี่ยแบบเก่งเขาจะเป็นหัวโจกเพราะเหมือนเขาจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อ๋อแสดงว่าไอ้ไอ้ความเป็นหัวโจกนี่มันเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมจนบัดนี้ก็ก็เป็นหัวโจกอยู่
อ่า ปัจจุบันมันก็ยังจะเอ่อเวลาเจอเวลาเจอใครก็จะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังตลอด
ปัจจุบันพี่เก่งก็เป็นหัวโจกอยู่ อ่าเป็น
ใช่ ค่ะ
จะมีเรื่องมาต้องมามาเมาส์มาคุยกันตลอด
หัวโจก
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ก็สนิทกันมากเลย
ใช่
เอกเนี่ยหรือว่าบุษกรตติพนาเนี่ยนะครับเป็นญาติผมครับเป็นญาติ ญาติแบบญาติสนิทเลยอ่ะเอกตอนเด็กๆเนี่ยนะครับก็ คล้ายๆกับสมัยนี้แหละนิสัยนะครับแล้วก็สมองสติปัญญาอะไรประมาณนี้ครับล้อเล่นล้อเล่น <laughs> คือเด็กเด็กเนี่ยเอกเนี่ยจะเป็นเด็กที่ ในบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าลูกเป็ดขี้เหร่เออเพราะแบบเด็กคนอื่นเนี่ยในบ้านก็จะแบบเออดูแบบตอนเด็กๆก็จะน่ารักแต่เอกเนี่ยจะเป็นเด็กแบบตัวเล็กๆแกลนแกลนหัวโตๆหน่อยแล้วแบบ ตัวจะเล็กๆกว่าหัวเหมือนเหมือนทวิตตี้อ่ะนกนกทวิตตี้เออแล้วก็หัวแกจะแบบเถิกๆหน่อยผมจะล้านๆนิดนึงไม่ใช่ไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมว่าโตขึ้นมานี่จะเป็นนางเอกที่สวยขนาดนี้เออเด็กๆเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่สายตาสั้นเร็วมากตอนเด็กๆแล้วคือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ฮิตการใส่คอนแทคเลนส์กันนะมันก็จะเป็นแบบโตๆหน่อยเขาถึงจะใส่กันใช่ไหมเด็กๆก็ไม่มีใครใส่แล้วแบบผมเนี่ยสายตาสั้นเยอะมากอย่างแบบช่วง อย่างมหนึ่งเนี่ยผมก็สั้นประมาณแบบ น่าจะหกร้อยได้แล้วมั้งแบบแล้วใส่เลนส์พลาสติกเพื่อกันแตกมันก็จะหนาขึ้นมาอีกนะเลนเลนส์ผมก็หนาประมาณเซนหนึ่งอะเวลาใส่ใส่ปุ๊บแล้วมันก็มันก็มันก็เนิร์ดอะแต่ก็คือตอนนั้นผมก็เนิร์ดจริงแหละก็เป็นแบบเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ยนั่งแถวหน้าสุดตรงกลางห้องอะไรอย่างเงี้ยครับที่เอกบอกว่าผมเป็นหัวโจกในในบ้านเนี่ยก็ อย่าอย่าอย่าเรียกอย่างนั้นดีกว่าครับเอกเพราะว่าเราเรียกว่าเราเนี่ยเป็นคนช่างแบ่งปันดีกว่านะครับอย่างปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไม่ได้ผมแล้วคุณจะเอาอะไรเล่นกันครับตอนปีใหม่ครับนี่ผมก็จะแบบชอบเอาเกมเอาบอร์ดเกมเอาอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นกันแล้วก็แบบชวนทุกคนมาเล่นอะไรเงี้ยจะได้สร้างความสนุกสนานในบ้านไงเออไม่ดีหรือไง